ยินดีต้อนรับสู่ช่องของฉัน โปรดแสดงความคิดเห็นที่สุภาพและความคิดเห็นส่วนตัวที่สุภาพเพื่อช่วยฉันสร้างและปรับปรุงช่องของฉัน ถ้าคุณต้องการให้ฉันทำวิดีโอในหัวข้อใดโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่าง ชมพระสิริโฉม พระราชินี ฉลองพระองค์ชุดไทย บรมพิมานโดดเด่น ในพิธีบรมราชาภิเษกอังกฤษ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ฉลองพระองค์ในชุดไทย บรมพิมานทรงร่วมงานเลี้ยงรับรองพระประมุขพิธีบรมราชาภิเษกคิงชาลณพระราชวังบักกิงแฮมเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมงานเลี้ยงรับรองพระประมุขและผู้แทนของประเทศต่างๆ เนื่องในโอกาส พระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาลที่ 3 และสมเด็จพระราชินีคามิลามาลานแห่งสหราชอาณาจักร อิตาใหญ่และไอร์แลนด์เหนือณพระราชวังบักกิงแฮม ทั้งนี้ในเช้าวันที่ 6 พฤษภาคม 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จทรงเข้าร่วมในพระราชาภิเษก ในพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกสมเด็จพระเจ้าชาลที่ 3 ณ มหาวิหารเวสสำหรับฉลองพระองค์ในวันแรก ซึ่งเป็นงานพระราชทานเลี้ยงรับรองพระประมุขและผู้แทนของประเทศต่างๆ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงฉลองพระองค์ชุดไทย บรมพิมาน ซึ่งตัดเย็บจากผ้าไหมยกดอกลำพูนลายพิกุล ธมเกษม ซึ่งเป็นผ้าทอมือที่ขึ้นชื่อเรื่องความประณีตงดงามมากที่สุดชิ้นหนึ่งของภาคเหนือ นอกจากการเลือกทรงฉลองพระองค์ชุดไทยบอนริมแล้ว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินียังทรงพระสังวาลจักรีพระปั้นเหน่งดวงตรามหาจักรีประดับเพชรพระกุณฑลจักรีสร้อยพระสอเพชรของสมเด็จพระศรีพัชรินทรานบรมราชินาถพระบรมราชนีปนีลีและเข็มกลัดพระบรมสารสลัดของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระศรีสวรินทิบริรารามพระพันวษาไอ99เจ้าเจ้าสำหรับฉลองพระองค์ในวันถัดมา 6 พฤษภาคม ซึ่งเป็นพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาลที่ 3 และสมเด็จพระราชินีคามิลามาลานสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีทรงฉลองพระองค์ชุดไทย บรมพิมานพระภูษาตัดเย็บจากผ้ายกลำพูนสังเวียนประเภทผ้ายกใหญ่ลายดอกพิกุลหลวง นอกเหนือจากความพิเศษของพระองค์ชุดไทย แล้ว เครื่องประดับที่สมเด็จพระนางเจ้าทรงในวันงานฉลองขึ้นครองราชย์ยังงดงาม ไม่แพ้กันไม่ว่าจะเป็นสายสะพายเครื่องขัตติยราช อิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์พระสังวาลนพรัตน์ดารานพรัตน์เข็มกลัดดวงตรามหาจักรีประดับเพชรพระปั้นเหน่งนพรัตน์ทองงอข้อพระกรเพชรสร้อย พระสอและพระกุณฑลไพลิน ประดับเพชรของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนอกจากนี้แล้ว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงถือพระกระเป๋าย่าลิเภาของมูลนิธิ งเสริมศิลปาชีพซึ่งถือเป็นการอวดโฉมเอกลักษณ์ความเป็นไทย สู่สายตาชาวโลกตามพระราชปณิธานที่ทรงมุ่งมั่นในการสืบสานรักษาและต่อยอดภูมิปัญญาไทยเสมอมา